โย่ สวัสดีเหมียว มาวิ่งแข่งกันไหมเมียวแพ้จ่ายหนึ่งพันนะ นี่นี่เจ้าตรงนั้นน่ะมาเล่นทอยเต๋ากันมา วันนี้รู้สึกว่าจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นละเก่งแต่ดวงไม่ดีก็เท่านั้นละเหมียว ไปหาสมบัติกันดีกว่าเหมียว ของีแป๊บนะเหมียว ฮ่าฮ่าฮ่า ขอบคุณมากนะ ขอบใจ ขอร้องเถอะยอมแพ้แล้ว sorry จ้า <laughs> อยากโดนฟันหลังเหรอเหมียว สู้เขานะ ค้อน กรรไกร กระดาษ มาทางนี้สิ ไปกันเลยไปกันเลย ระวังตัวนะ แล้วเจอกันใหม่นะ ตรงนี้สินะ นี่แน่ วิ่งไม่ไหวแล้วเหมียว ว้าย Final move ห้าไม้ตาย โอ้ยหลมเสียแล้วเหมียว โอ้ย เมา ออกมา Dismount กลับไป Return คืนร่าง ดวงฉันยังไม่ถึงคาดสินะ ฝากทีเหมียว